อีสานฟิวชั่นโดยเชฟญี่ปุ่น น่าจัด
Damn. Uh. Yeah.
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
Uh. Yeah.
เคยเห็นคนลิ้นดีป่ะ อืม
อ่าแล้วปล่อย
สวัสดีครับผมพีทนี่แหละครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสามใช่เปล่าใช่เปล่า เขาบอกว่ามีร้านร้านหนึ่งชื่อเป็นร้านลาบลับลับกิมมิกร้านนี้เชฟญี่ปุ่นเนี่ยเขามาเปิดร้านอาหารอีสานผมว่าเนี่ยคือหนึ่งทีเด็ดและร้านนี้คือลับมากต้องบอกมีทั้งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีร้านอาหารอีสานอยู่ในในร้านร้านเดียวกันและเมนูเด็ดของเขาที่เขาบอกว่าจะมีอะไรนะยำเนื้อเนื้อย่างแล้วก็มีซาซิมิด้วยแต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเชฟญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาทำอาหารอีสานรสชาติจะแบบถึงใจเหมือนคนไทยหรือเปล่า รับ ไม่เลยรับรับเลยไป
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
พี่พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมฮะโอ้พี่คนญี่ปุ่นฮะ
日本人です。
โอ้ฮะฮะ นี่ห้องนี่เขาบอกนี่ห้องเลยนะ อ๋อร้านร้านพี่มีเมนูอะไรเด็ดๆจัดมาเลยครับผม
โอ้มีเยอะแยะเลยครับ โอเค
ได้มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันไป
เรฟูです。はい。
ฮะ
レフの美味しいです。
มีอะไรบ้างพี่เอาเด็ดๆเจ๋ง
สไตล์อีสานกับญี่ปุ่นผสมกันครับ
ๆอ่าฮะ
พวกส้มตำลาบก้อยก็มีหมดครับซาซิมงซาซิมิไม่มีหมดครับ
ที่เด็ดคืออะไรพี่เนื้อ
มันมันจะเป็นพวกเนื้อดิบแต่คนญี่ปุ่นส่วนมากเขากินตับดิบ
ตับดิบไม่ค่อยกินด้วย
นั่นแหละเป็นยำเนื้อดิบยูเกะ
นี่ยำเนื้อดิบยูเกะนี่เซอร์หรือเปล่าไม่รู้แต่ดูดิเซอร์แน่ๆรับแน่ๆเอาอันนี้อันนี้ที่หนึ่งเนื้อเผาอร่อยใช่ไหม
เนื้อเผาได้ครับพอได้
จัดอ่าพอได้ด้วยเนี่ยไม่ไม่บอกว่าอร่อยแต่คือพอได้
ราคาย่อมเยาครับ seventy บาท
ยูเกะเนื้อเผาเอาเอาตามแซลมอนมาลองขอรสจะจัดเลย
แซลมอน papaya salad very spicy โอเค งงงง
ที่ที่พูดแบบนี้ลูกลูกน้อง แล้วมี special menu อย่างอื่นอีกไหมพี่
มันลับๆเดี๋ยวผมทำออกมาให้กิน
อ่าพี่ทำมาเลยอยาก create อะไรเต็มที่เลยอยากดูนะได้ครับขอบคุณนะพี่อ่า เออครับผมครับผมฮิปโปเตมัสครับ
อะไรนะอะไรนะ
พี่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 หมด มาแล้วฮะอาหารที่เชฟญี่ปุ่นแนะนำมาให้เราโอ้โหเนื้อนี่คือไฮไลท์เขาใช่ไหมเป็นเนื้อดิบคลุกอย่างนี้เลยใช่ไหม ผมก็ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว อืมหอมงามากนะ ไปลองครับ เฮ้ย อร่อยว่ะอร่อยว่ะ ไม่มีกลิ่นเนื้อดิบเลยหอมน้ำมันงามากอร่อย อืม อืม ดู
สี่สามไป
ไปครับผม มาลองเนื้อเผาบ้าง ดูครับลองกินเปล่าๆก่อนยังไม่ต้องจิ้มนะ อืมหอมมาก อร่อยว่ะอ่าฮะ
สอง
ดูครับ ไปฮะ เหมือนพอนสึเลยอ่ะ
อ๋อพอซื้อสองแสน
ไม่ใช่นะคุณเอ้ย
ที่เป็นหนุ่มไวยทอง
นี่เป็นแซลมอนแล้วมีพริกแบบจะเคลียร์ออกทำไมสั่งเขาเผ็ดๆอ่ะจะเคลียร์ออกทำไมมาฮะ ไปครับผม อืมโอ้ยคือเหมือนคนอีสานทำรสชาติอย่างนั้นเลยครับอร่อยฮะ
สี่สามไปครับพี่
ไปครับผม อืมตับสดครับผม มีพริกกระเทียมด้วยแล้วมีมะนาวน่าจะน่าจะอร่อยแหละลองดูครับ อืม มันก็ดึบดึบดึบหอมพริกกระเทียมรสชาติจัดๆเฮ้ยอร่อยนะอันนี้เป็นแก้มปลาน่าจะเป็นปลาแก้มปลาฮามาจิ ลองดู เค็มๆเกลือตอนเขาไม่หมักเกลือแล้วมามาทำอร่อยนะฮะนี่มาดูมั่งปลาส้ม
อ๋อเรารีบมานี้คือเราชิมมันอื่นอย่างละคำเรารีบมา
ปลา ใช่ปลาส้มปลาส้ม
รีบเลย
นี่นะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเดี๋ยวมาลองชิมรสชาติซีฟู้ดดูโอตาเตะครับผมไปกินกินเปล่าๆก่อนนะไม่จิ้มนะ ลองจิ้มมั่ง ดีนะนี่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 
สี่สามไป
ไปครับ อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อยครับอันนี้เป็นปลาที่เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะโอโทโร่ครับผมโอโทโร่ ไปครับ
อยากปะ
โอ้ยแสบหลายโอ้ยแสบแสบแสบหลายเลยโอ้ยโอชีเด็ดกะชีเด็ดกะ
อะไรนะ
พี่พี่พี่ ไปครับชูโทโร่ครับ
โซโล่จะมาน้อยหน่อย
อร่อยทั้งสองอย่างแล้วแต่ครับแต่ถ้าถามผมผมชอบแบบทั้งคู่เลยนะไปครับ อือหือโคตรอร่อยต่อด้วย ทูน่าครับทูน่าครับ
เนื้อครับเนื้อเนื้อดิบ
บอกว่าสีมันคล้ายทูน่าเลยเนอะ เจ้าของร้านบอกมึงไปขุ่นๆเลยว่ะ <laughs> ไปครับเนื้อดิบต้องกินเปล่าๆไม่ต้องจิ้ม นั่งเนื้อดิบเลยอ่ะ
หมูตุ๋นนะ
ไปครับ
พรีเมียมครับ
เกรดพรีเมียม เนื้อดิบครับ เออเนื้อดิบเราก็มาทำเป็นซูชิได้ทำเป็นปลาซาซิมิได้เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ขาวอวบครับขาวอวบ
ขาวอวบ โหละลายเลยครับผม <laughs> อันนี้เป็นเนื้อจุ่มครับผม ดูครับผม จุ่มครับผมหนึ่งครับสองครับผม ขึ้นมาเลยครับผม ลองเปล่าๆดูก่อนไปครับผม โอ้ยหอมเนื้อมากนุ่มหอมอร่อย อ่ะเรามาเล่นลิ้นบ้างครับผม ดูครับผม แล้วก็จิ้มแล้วฮะ
เมนูลับ
อันนี้ไม่มีในเมนูเขานะต้องถามเขาถึงจะได้กินไปครับลองดู โหลิ้นอร่อยมากกรึบๆนุ่มอร่อยมาก ลิ้นดีครับเคยเห็นคนลิ้นดีป่ะเคยเห็นคนลิ้นดีป่ะ <laughs> นี่ครับผมลิ้นครับผม กินน้ำซุปเขาดิ โหดีมากอยากให้น้องๆทุกคนมาลองมากเลยคือคือแม่งดีหมดเลย ไปครับผม อืม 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 ไปครับผม อืม แต่ส้มตำมันดีอยู่นะไปฮะ โอ้ยเป็นแต่แซ่บว่ะ
คาราเงะเด
ฮะ
อุนางิออนเนโนคาราเงะเด
โอ้ยยังงี้ก็จะไม่สวัสดีนะ
อากระดูกปลาไหลทอด
ครับผม ก็กรอบมากินขนมเล่นนะครับอร่อยนะ ไปครับผม เปล่าก็ได้ ลิ้นน่ะมันนุ่มอยู่แล้วแล้วมันอร่อยอยู่แล้วนะแต่พอมาใส่ในน้ำที่เป็นน้ำน้ำเขาเรียกน้ำจิ้มจุ่มเขาอะมันอร่อยขึ้นนะมันหอมนะครับถ้าผมให้ร้านนี้นะถ้ามีสิบดาวผมให้เก้าดาวเลย อืมถ้าคุณมาร้านลาบลับๆเนี่ยมันไม่มีในเมนูนะคุณมาสั่งเขาได้ผมว่าอร่อยมาก อร่อยครับผม ไปฮะ เชฟเขาบอกว่าอันนี้เป็นพอนสึซอสอีสานสไตล์เด็ดมากคนอีสานเนี่ยจริงๆมีเสน่ห์มากนะอาหารการกินของเขานะครับลองจิ้มกับน้ำจิ้ม เด็ด ลิ้นวัวเด็ดมาก อืม ถ้าคนกินลิ้นวัวอยู่จะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับนุ่มมากหอมอร่อย ผมขออนุญาตเอาลงหมดได้ไหมแล้วช้อนขึ้นเลย ที่จริงมันควรจะแกว่งนะแต่ว่าโทษนะครับ ไปฮะ น้ำจิ้มสุกี้สไตล์ไทยเบซอเบ
เออพี่ลองปล่อยลองปล่อย อ่า อ่าแล้วปล่อย
ดีมากอ่ะลิ้นลงมั่ง ไปครับลิ้นครับลิ้น อืมไปครับผม อืม บอกคนดูก่อนเนี่ยเป็นร้านลับอีกหนึ่งร้านที่ที่ผมอยากแนะนำแล้วกันอยู่ตรงซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสามเชฟเป็นญี่ปุ่นทำอาหารสไตล์อีสานนะครับมีทั้งทั้งอาหารญี่ปุ่นและอีสานฟิวชั่นกันแล้วบอกว่าแบบเด็ดมากๆเขาจะอยู่คล้ายๆเป็นร้านอาหารแต่ร้านเนี่ยอยู่ในสุดเลยชื่อร้านลับลับปรีดีสี่สิบสามฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยให้คนได้รู้และผมอยากจะแนะนำร้านอร่อยๆให้คนดูนะครับนี่เป็นหนึ่งอีกหนึ่งร้านลับที่ผมพามานะครับฝากด้วยแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเช็คบิลเดสกา
ชุมชนสำหรับคนชอบแดก ใครที่เป็นสายกิน ใครที่เป็นสายแดก สามารถเข้าไปดูได้ที่